บ่ต้องมัด เอาสลักเออลักเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โดนเตียง
โอ้คือขึ้นยังครับวะ บ่ได้เด้เพราะว่าเขาขาลงเนี่ย เอาเลยมาเลย พยายามบังล้อบังล้อให้มันตรง
มาต้องไอ้คือ ของมันถึงคือกันเนาะ สองว่าง ยกข้อขึ้น
เขี่ยมาทั้งแต่แน่มีมั้งบอส
กี่บ่ได้เด้ขึ้นแล้ว
ได้ได้สิบ่ได้ เออ ผมหัวลง ผมคอลงเออย่างขึ้นมา เออ ปล่อยตามลงมาเรื่อยคอมันนั่น เออ เพราะว่ามันมันให้มันทวงนะพี่ เบา เออคอยคอลงมาเออย่างขึ้นมา เออพอยกขึ้นหน่อยนึงยกขึ้นหน่อยนึงเออไป เบื้องเบื้องล้อมันห่างกันครับบางคนบ่ แยกมาแยกมาใต้แยกมาใต้หน่อยนึง พอ มาเลยบ้านนี้ อีก อีกมาอีกมาอีก
พอแล้วพอแล้ว
วางลงวางลงเดี๋ยววางลงกันนะ ระวังหัวระวังหัว โอเค
พอแล้วพอแล้ว
เอา
ได้แล้วบ่
เฮ้ย
ได้ดับสองนาทีนี่
เอาค้อนมาตอก สลักของไม้แมวนี่ละเอาหู้ไปแล้วเขาเหยียบ
ต้องย่างไปอีกเด้อนี่ เดินหน้าไปอีกบ่ มันบ่หวิด
มือมือเอามือออก
มาเลยมาเลย
พอลูก
เด็กมันลันซื่อ
เออผมลงยังน้อยนึงโอ้ยมันบ่ได้แนวนี่ มันบ่ใส่สหูสลัก มันก็บ่พากันใส่สลัก
ใส่บ่ได้
ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย ใส่สลักไหนจะไปจอหุ้ม
มันใส่สลักบ่ได้เด้คันใส่ได้
ถอยไปถอยไป
ถอยไปถอยไปเลย
ถอยไปถอยไปยกขึ้น
ยก ถอยเลย มามาถอยมา อีกได้
ถอยไปถอยไป มุนบัดเทเลอกู เข้าขาดแล้วแนวนี่บ่ได้เด้
ตัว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 หูให้มันสุดลงโลดให้เลือกใส่เอาโลดหูมันน่ะ
ถอยไปอีกถอยไปอีก
ปิดก่อนเดี๋ยวสิบอกเรา
ยกขึ้นกระโปงยกกระโปงขึ้นยกกระโปงขึ้นจังน้อยยกกระโปงขึ้น ยกกระโปง ถอยหลังไปเห็นวิทย์นี่
ไปเห็นวิทย์มันเสีย
ยกกระโปงขึ้นยกกระโปงขึ้นนี่
แล้ว
อ้าวสวยแล้วบ่ เอาก็ติดต่ำเถอะวะ
มาเลยมาเลย
ฮะ
มาอีกมันได้อยู่
มันบ่แม่นหรอกเว้ย
สุดแล้วเขาเหงือกจนสุดเลยดิ
เอารถไถออกไป เอารถ
มาอีกได้อยู่
ไว้ได้อยู่น่ะมันบิดอยู่ซ้ำ
มันได้อยู่
โอ้ยข้อยก็อยากคอย
เห็นบอกมันง่ายๆมันบิดอยู่ข่อยบอก รถเนี่ยเห็นบิดบาดเดียวมัน
แง่ไปพ้นโอ้ หัว พ้นเล่นลงให้หน้า
กูเป็นหาหาเนาะ
กูอยากจะเผาขาดไว้กูเหี้ยนี่ ฮะ
ก็ขายแล้วมันรันจริงมันคือคนใส่
ก็ซุ่มลงหมดเนี่ย ห้านี่มัน